คนแก่ในเกาหลีนะคะตายอย่างโดดเดี่ยวเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเยอะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเมืองแล้วก็ต่างจังหวัดนะคะ คือสังคมเกาหลีตอนนี้ค่ะ ครอบครัวนะคะ ผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยพอทำงานได้เองแล้วอย่างเงี้ยส่วนใหญ่นะคะเขาก็จะออกไปอยู่ของเขาคนเดียวนะคะ จะไปเช่าห้องอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยหรือว่าแต่งงานมีครอบครัวนะคะ ดังนั้นพ่อแม่ในเกาหลีส่วนใหญ่เขาก็จะอยู่กันเองค่ะ ในสมัยก่อนเนี่ยเกาหลีเนี่ยไม่ว่าลูกจะแต่งงานสมมติว่าเรามีลูกชาย ลูกชายแต่งงานเนี่ยสะใภ้ก็จะต้องมาอยู่ที่บ้านนะคะ ก็จะอยู่เป็นครอบครัวใหญ่แต่ณปัจจุบันนี้แล้วจะไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วนะคะแยกออกไปอยู่เองเนาะดังนั้นผู้สูงวัยที่เขาอยู่เองอย่างเงี้ยเยอะมากนะคะ ที่นาเห็นนะคะ ก็จะมีทั้งแบบว่าแก่ที่อยู่คนเดียว แล้วก็อยู่แบบว่าสามีภรรยา ก็มีใครคนใดคนหนึ่งจากไปก่อนเลยค่ะ ก็ต้องอยู่คนเดียวเนาะพออยู่คนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆทางรัฐบาลเนี่ยเขาก็จะมาช่วยดูให้นะคะสำหรับคนที่มีเงินมากมาย อาจจะได้เงินช่วยเหลือจากรัฐนะคะทางรัฐบาลเนี่ยเขาจะส่งคนมาดูอาทิตย์หนึ่ง2ครั้งนะคะ ว่าสบายตรงไหนเจ็บตรงไหนอะไรให้ช่วยเหลือเพิ่มเติมไหมอาจจะมีการส่งข้าวสาร อาจจะมีการส่งไข่อะไรเงี้ยไปให้นะคะ แล้วก็จะมีคนเสียชีวิตโดยที่ทางรัฐไม่รู้ก็เยอะเพราะว่ารัฐบางทีทางรัฐก็ไม่ได้ไปทุกที่นะคะ คนแก่เนี่ยส่วนใหญ่คนที่ไม่มีเงินนะคะเขาก็จะอยู่เป็นห้องเช่า หรือว่าเป็นห้องแบบว่ามีห้องน้ำนะคะ เป็นห้องที่เท่ากับ2คนนอนนะคะ อยู่ได้แค่นั้นเป็นห้องแค่เล็ก ๆ แล้วก็ไม่สะอาดอะไรนะคะ แล้วก็จะมีห้องน้ำรวม อันนี้ก็จะต่างจากคน homeless หน่อยนะคะ คน homeless เนี่ยไม่มีแม้กระทั่งที่อยู่แบบนี้นะคะ ถ้าคนที่อยู่แบบนี้เขาก็อาจจะเอาเงินของรัฐเนี่ยมาจ่ายค่าห้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งค่าห้องพวกนี้ก็ไม่ได้ถูกนะคะในโซลนะที่นาดูมานะคะก็200,000 280,000อะไรอย่างเงี้ยเลยนะคะ ก็ประมาณ 5-6 พัน 7,000 บ้านเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วบางคนที่อาจจะมีการตกหล่นที่รัฐบาลแบบเข้าไปไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีเสียชีวิตไปเกิดจากแบบโรคภัยไข้เจ็บหรือว่าแก่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่นะคะ ไม่มีใครรู้เลยก็มีนะคะ มีบางเคสเนี่ยค่ะที่แบบเป็นคนแก่ไม่ได้ร่ำรวยมากแล้วก็ไม่ได้แบบเป็น homeless อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็อยู่บ้านนะเนาะอยู่คนเดียวป่วยไม่สบายนะคะ ลูกก็แยกกันอยู่อาจจะไม่ได้ติดต่อหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เสียชีวิตไปแบบนานมากแล้วค่ะ2-3 เดือนแล้วอะค่ะเพิ่งมาเจอเพราะว่าไม่ได้จ่ายค่าน้ำค่าไฟอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีเคสแบบนี้เยอะนะคะ ยิ่งต่างจังหวัดเนี่ย ถ้าไปต่างจังหวัดไกลๆหน่อยนะคะ จะเห็นว่าจะมีเป็นบ้านที่เขาจะปลูกห่างๆกัน แล้วก็จะมีแบบมีคนแก่ๆอยู่อะไรเงี้ยค่ะ คนแก่ๆเหล่านี้เขาก็จะอยู่คนเดียวนะคะ อายุ 70-80 แล้วนะคะ ก็ยังปลูกผักเองทำกับข้าวกินเองง่ายๆ มีกิมจิก็กินข้าวกับกิมจิอะไรเงี้ยค่ะ ปีหนึ่งลูกอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าสะใภ้หลานๆอะไรเงี้ย จะไปเยี่ยมก็จะมีช่วงซอนไลหรือช่วงชูซอกนะคะไม่แน่ใจว่าในเมืองไทยเนี่ยมีคนแก่ที่เสียชีวิตอย่างโดดเดี่ยวแบบนี้เยอะไหมแต่ในเกาหลีเนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะคะ อย่างวันก่อนนะดูสารคดีเป็นแบบตึกแบบสร้างเป็น100 ปีอะไรอย่างเงี้ยแล้วนะคะเขาก็จะแบ่งแบบว่าซอยห้องให้คนแก่อยู่อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะรับค่าเช่าอะไรเงี้ย ซึ่งยังไม่ได้ renovate นะคะ อยู่แถวยงซัน แก่มากๆแล้วด้วยทำอะไรไม่ได้ด้วย ก็กินมาม่าเพราะว่าต้องประหยัดนะคะ เพราะว่าเงินจากรัฐไม่พอนะ ตามซอกหลืบของสังคมเกาหลีแม้ว่าจะเป็นประเทศที่พัฒนาก็จริงนะคะ แต่เขาก็จะมีมุมมืดมุมอะไรอย่างเงี้ยอยู่นะคะ ใครเคยทราบข่าวหรือว่ารู้เรื่องการเสียชีวิตอย่างโดดเดี่ยว หรือว่าที่ไทยมีหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ สามารถพูดคุยกันได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ